สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การป้องกันการทุจริตในโรงเรียนจัตุรัสวิทยาคาร วันนี้กระผมเด็กชายสุจริตมารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับหน่วยที่ 4 เรื่อง ความเป็นพลเมือง ซึ่งมีหัวข้อดังนี้ หัวข้อที่ 1 ความหมายของพลเมือง หัวข้อ 2 พลเมืองที่ดี และหน้าที่ หัวข้อ 3 บทบาทหน้าที่ของพลเมืองดี และหัวข้อ 4 พลเมืองระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชา ต่อไปเพื่อนพอเพียงจะมาเป็นผู้ให้ความรู้เรื่องความหมายของพลเมืองนะครับ
จากที่เพื่อนสุจริตได้พูดถึงหัวข้อต่างๆ ในหน่วยที่ 4 ไปแล้ว ในส่วนของความหมายของพลเมือง จะประกอบด้วยคำว่า ประชาชนพลเมือง และความเป็นพลเมือง โดยมีการให้ความหมายคำว่าประชาชน คือคนธรรมดาทั่วไปที่อาศัยอยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่ง ถ้าอาศัยในประเทศไทยเรียกว่า ประชาชนชาวไทย หรือพลเมืองไทยคำว่าพลเมืองคือ คนที่มีสิทธิและหน้าที่ในฐานะประชาชนของประเทศใดประเทศหนึ่ง มักมีวัฒนธรรมเดียวกัน สุดท้ายของคำว่าความเป็นพลเมือง คือสถานภาพของบุคคลที่จารีตประเพณี หรือกฎหมายของรัฐรับรองให้สิทธิและหน้าที่แห่งความเป็นพลเมืองแก่บุคคล เช่น สิทธิออกเสียงเลือกตั้ง การทำงานและอาศัยอยู่ในประเทศจบไปแล้วกับความหมายของพลเมือง ต่อไปเพื่อนโปร่งใสจะมาเป็นผู้ให้ความรู้เรื่องพลเมืองที่ดี และหน้าที่นะคะ
ขอบคุณสำหรับความรู้เกี่ยวกับความหมายของพลเมืองจากเพื่อนพอเพียงมากๆนะคะ ในส่วนของการพลเมืองที่ดี คือ ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่พลเมืองได้ครบถ้วน ทั้งกิจที่ต้องทำและกิจที่ควรทำ ส่วนหน้าที่ของพลเมือง คือกิจที่ต้องทำหรือควรทำ เป็นสิ่งที่กำหนดให้ทำหรือห้ามมิให้กระทำ นอกจากหน้าที่ของพลเมืองแล้ว พลเมืองจะต้องมีบทบาทในสังคม ซึ่งประกอบด้วยกัน 3 ด้าน คือด้านที่ 1 การเมืองการปกครอง เช่นเคารพกฎหมาย รู้จักใช้สิทธิและหน้าที่ของตน ออกไปใช้สิทธิเลือกตั้ง ด้านที่ 2 เศรษฐกิจ เช่น ประกอบอาชีพสุจริต ใช้จ่ายอย่างประหยัด ชำระภาษี และด้านที่ 3 ด้านสังคมและวัฒนธรรม เช่น รักษาความสงบเรียบร้อย ช่วยเหลือคนพิการและผู้ด้อยโอกาส และอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยจบไปแล้วกับพลเมืองที่ดี หน้าที่และบทบาทของพลเมือง ต่อไปเพื่อนสุจริตจะมาเป็นผู้ให้ความรู้เรื่อง พลเมืองระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชานะคะ
ขอบคุณสำหรับความรู้เกี่ยวกับพลเมืองที่ดี หน้าที่และบทบาทของพลเมืองจากเพื่อนโปร่งใสมากๆครับ ในส่วนของพลเมืองระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชา โดยพลเมืองสองประเทศนี้จะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากกว่าความเป็นเพื่อนธรรมดา เพราะไทยกับกัมพูชามีความสัมพันธ์ที่ยาวนานมาก มีประวัติศาสตร์ร่วมกัน มีภาษา วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีที่เกี่ยวข้องกันมากมาย พูดได้ว่ามากกว่าประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆ วัฒนธรรมไทยกับกัมพูชา จะมีลักษณะคล้ายๆกัน เพราะได้รับอิทธิพลของอารยธรรมมาจากอินเดีย เช่น วันทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่บรรพบุรุษ ชาวกัมพูชาจะเป็นวันประชุมบินะ ชาวไทยจะเป็นวันสารทใหญ่ หรือประเพณีชิงเปรต นอกจากนี้เรายังวัฒนธรรมที่เหมือนกันมากๆ นั่นคือการไหว้ทักทาย ประเทศไทยได้ขึ้นชื่อ Land of Smiles สยามเมืองยิ้ม ซึ่งได้มาจากวัฒนธรรมการทักทาย ไปลามาไหว้ เวลาพบปะกันหรือลาจากกันการไหว้ เป็นการแสดงถึงสัมมาคารวะ และการให้เกียรติซึ่งกันและกัน นอกเหนือจากการกล่าวคำว่า สวัสดี ส่วนกัมพูชาก็เป็น Land of Smiles เช่นกันวัฒนธรรมการทักทายกัมพูชาของชาวเขมร คือ ซอมเปีย เป็นแสดงการทักทาย อวยพร หรือวิธีแสดงความเคารพรูปแบบหนึ่ง โดยจะพนมมือไว้ที่อก คล้ายกับของไทย สรุปได้ว่าซอมเปียคล้ายคลึงกับการไหว้ของวัฒนธรรมไทย ทั้งซอมเปียของกัมพูชาและการไหว้ของไทย เพราะทั้งคู่ได้รับอิทธิพลวัฒนธรรมอินเดียเรียกว่า อัญชลีมุทรา ใช้ในการนามัสเตเป็นท่าประนมมือที่ใช้ในการทักทายและแสดงความเคารพ
และวัฒนธรรมของสองประเทศนี้ จะเห็นได้ชัดเจน เห็นเป็นรูปธรรม คือภาษาทั้งไทยและกัมพูชา จะมีการหยิบยืมภาษาของกันและกันไปใช้ เช่น ภาษาเขมร เดินจมูก ไทยได้นำมาใช้ถึงปัจจุบัน ยืมภาษาไทย เช่น ผ้าห่ม และจำนวนนับตั้งแต่ 30 ขึ้นไปจนถึง 100 เป็นต้น
ก็จบไปแล้วทั้ง 4 หัวข้อนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นบทสรุปความเป็นพลเมืองที่พวกเราได้เรียนรู้ ซึ่งประเทศที่จะเจริญก้าวหน้าและสงบสุขได้จะต้องเป็นประเทศที่มีพลเมืองที่ดีสามารถปฏิบัติหน้าที่พลเมืองได้ครบถ้วน ทั้งกิจที่ต้องทำและกิจที่ควรทำ ถ้าทำจะก่อให้เกิดผลดี เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ครอบครัว หรือสังคมส่วนรวมแล้วแต่กรณี ถ้าไม่ทำหรือละเว้นการกระทำตามที่กำหนดจะได้รับผลเสียโดยตรง คือได้รับโทษ
ทั้งนี้พลเมืองที่มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมมาอย่างยาวนาน จะเปรียบเสมือนรากร่วมที่ช่วยหล่อเลี้ยงให้พลเมืองชาติทั้งสองเป็นต้นไม้ที่เติบโต แข็งแรง แผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาให้ทั้งสองได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข
รางวัลสำหรับคนเก่งครับ เยี่ยมกันทุกคนเลย หากเป็นไปได้พวกเราอยากให้เพื่อนๆนำหลักต่างๆ ไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อเราจะได้สร้างสังคมไร้ซึ่งการทุจริตและสร้างสังคมไทยให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น พวกเราหวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่ วันนี้พวกเราอยากจะพูดว่า
ลาก่อน ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ